ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาครั้งที่ 1 ดร.ดุจดาว โตบางป่า นายชัยยศ ประไพพงศ์ นายสมบูรณ์ บัวจำหลัด ผู้ขอรับการประเมิน นางพรทิพย์ ศรีสุข ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดผาสุกมณีจักร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 ประวัติของผู้รับการประเมิน เกิดวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2506 ภูมิลำเนาเดิมจังหวัดสุพรรณบุรี ประวัติด้านการศึกษา ปริญญาตรี เอกคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปริญญาโท เอกบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครบางเขน ประวัติการรับราชการ ปีพ.ศ. 2547 บรรจุเป็นข้าราชการอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนวัดศรีเขตนันทราราม 1 ตุลาคม 2563 ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดผาสุกมณีจักร โรงเรียนวัดผาสุกมณีจักร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 ที่ตั้ง 13/4 หมู่ที่ 9 ถนนแจ้งวัฒนะ เมืองทองธานี ตำบลบางพูด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี รูปแบบการบริหารจัดการ โรงเรียนวัดผาสุกมณีจักร เป็นสถานศึกษาที่บริการจัดการแบบมีส่วนร่วม จัดการเรียนรู้อย่างมีความสุข และมีเอกลักษณ์เพื่อความสำเร็จอย่างยั่งยืน จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นก่อนประถมศึกษา ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา รองศาสตราจารย์ ดร.สุภัตรา คูหาการ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 64 คน นักเรียนปีการศึกษา 2564 จำนวน 853 คน ผู้บริหารโรงเรียนวัดผาสุกมณีจักร นางผุษดีหวายนำ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดผาสุกมณีจักร นางพรทิพย์ ศรีสุข รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดผาสุกมณีจักร การบริหารงาน 4 ฝ่าย โรงเรียนวัดผาสุกมณีจักร มีงานวิชาการ งานงบประมาณ งานบุคลากร งานบริหารงานทั่วไป ซึ่งนางพรทิพย์ ศรีสุข รองผู้อำนวยการโรงเรียน ได้ดูแลงานบริหารงาน 4 ฝ่าย โดยได้รับตำแหน่งหัวหน้างานงบประมาณ หัวหน้างานบุคลากร ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ครั้งที่ 1/2564 นางพรทิพย์ ศรีสุข ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา มีผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ การบริหารงานวิชาการ ด้านที่ 1 การดำเนินกิจกรรมทางวิชาการ การดำเนินกิจกรรมทางวิชาการ 1. จัดทำแผนการพัฒนาคุณภาพและยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีการดำเนินการวิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน จัดประชุมจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2564 มีการจัดทำคู่มือการบริหารงานวิชาการ มีการจัดกิจกรรมเพื่อจัดทำโครงการเน้นการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 2. ดำเนินการตามแผนการพัฒนาคุณภาพและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีการดำเนินการจัดประชุมชี้แจงหัวหน้าสายชั้น หัวหน้ากลุ่มสาระ ให้ดำเนินการตามโครงการ กำกับติดตามให้ครูจัดการเรียนการสอนที่เน้นกิจกรรมที่หลากหลาย 3. จัดทำฐานข้อมูลคุณภาพและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการดำเนินการจัดทำคำสั่งกลุ่มบริหารงานวิชาการ จัดทำแฟ้มผลการเรียนรายบุคคล ปีการศึกษา 2563 เพื่อจัดทำสารสนเทศ ใช้ระบบและสกูลมิตเข้ามาช่วยในการจัดทำฐานข้อมูล 4. มีการพัฒนาด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการ มีการดำเนินการจัดทำโครงการพัฒนาบุคลากร เสริมสร้างขวัญกำลังใจ และส่งเสริมความก้าวหน้าทางวิชาชีพ ส่งเสริมให้ครูพัฒนาตนเอง โดยการอบรมออนไลน์ต่างๆ ให้ครูได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ โดยการจัดทำกิจกรรม PLC 5. มีการพัฒนานักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการ จัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการจัดการกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง Active Learning มีกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการของนักเรียน 6. มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน 7. มีการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐาน ด้วยวิธีการและรูปแบบที่หลากหลาย จัดทำคู่มือการวัดและประเมินผล กำหนดให้แต่ละกลุ่มสาระจัดทำแผนการวัดและประเมินผลทุกกลุ่มสาระ 8. มีระบบกำกับติดตามประเมินผลรายงานผลการดำเนินการที่ชัดเจน การบริหารงานวิชาการ ด้านที่ 2 การดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย การดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย มีการดำเนินการดังนี้ มีการส่งเสริม สนับสนุนในการสร้างความตระหนักให้ความรู้แก่ครู ประชุมครูเพื่อสร้างความตระหนักในการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียน ร่วมวิเคราะห์ผลการทดสอบ RT NT และ ONET กับครูในสายชั้นป.1 ป.3 และป.6 ร่วมวิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการอ่านและการเขียนกับครูกลุ่มสาระภาษาไทย จัดให้ครูได้ทำ MOU ในการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย 2. มีการส่งเสริมสนับสนุนการนำความรู้สู่การปฏิบัติ มีการดำเนินการให้ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดแทรกการพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียน สนับสนุนให้ครูจัดกิจกรรมที่สอดแทรกการพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนภาษาไทย เช่น กิจกรรมการสอนซ่อมเสริมนักเรียน 3. มีการส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจัดทำสื่อหรือนวัตกรรม มีการดำเนินการสนับสนุนให้ครูเข้ารับการอบรมออนไลน์ และการพัฒนาผลิตสื่อการสอนรูปแบบต่างๆ เช่น Google Form Google Meet สนับสนุนครูบุคลากรเผยแพร่ผลงานในเว็บไซต์โรงเรียน 4. มีการวางแผนนิเทศและติดตาม มีการดำเนินการจัดทำคู่มือการนิเทศ และกำหนดปฏิทินการนิเทศ และเข้านิเทศตามปฏิทินแบบกัลยาณมิตร แนะนำและรายงานผลการนิเทศแก่ครูทราบ 5. มีการจัดกิจกรรม ติดตามรายงานผลและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ให้ครูประจำชั้นจัดทำรายงานสรุปการพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนของนักเรียน และจัดทำรายงานพัฒนานักเรียนเป็นรายบุคคล การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ด้านที่ 2 การบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา มีการดำเนินการจัดกิจกรรมการบริหารงบประมาณดังนี้ 1. จัดทำแผนการบริหารงบประมาณ การร่วมประชุมจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณปี 2564 2. ดำเนินการตามแผนการบริหารงบประมาณ ประชุมหัวหน้ากลุ่มสาระเพื่อให้ดำเนินการตามแผน และเบิกจ่ายตามระเบียบของงานการเงินและพัสดุ 3. มีการบริหารจัดการงบประมาณที่มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา การดำเนินการกำกับติดตามการใช้งบประมาณตามโครงการต่างๆ 4. จัดทำรายงานการเงินของสถานศึกษา 5. มีการดำเนินตามระเบียบพัสดุ และการดำเนินการตรวจสอบภายในสถานศึกษา การบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษาด้านที่ 2 มีการดำเนินกิจกรรมการระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา การดำเนินกิจกรรมการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา มีการดำเนินการดังนี้ 1. จัดทำแนวทางแผนในการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่ายภาคประชาสังคม เพื่อใช้ประโยชน์ทางการศึกษา มีการดำเนินการร่วมประชุมกับกรรมการสถานศึกษา เพื่อจัดทำแนวทางและแผนในการระดมทรัพยากร 2. ดำเนินการตามแนวทางแผนในการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่ายภาคประชาสังคม เพื่อใช้ประโยชน์ทางการศึกษา มีการดำเนินการประชุมผู้ปกครองนักเรียนชี้แจงแนวทางของโรงเรียนที่จะพัฒนาโรงเรียนในด้านต่างๆ 3. การระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่ายภาคประชาสังคม ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ และความร่วมมือจากหลายภาคส่วนเพิ่มขึ้น การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ด้านที่ 3 การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ 1. การดำเนินกิจกรรมการบริหารงานบุคลากร ส่งเสริมวินัย และการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ 1. จัดทำแผนการบริหารงานบุคคล จัดทำโครงการพัฒนาบุคลากร 2. ดำเนินการตามแผนการบริหารงานบุคคล มีการจัดทำคู่มือปฏิบัติงาน 3. มีการบริหารจัดการบริหารงานบุคคลที่มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา รวบรวมสถิติข้อมูลการปฏิบัติงานของครูและบุคลากร จัดทำคู่มือการปฏิบัติงาน ส่งเสริมบุคลากรให้มีผลงานทางวิชาการ ส่งเสริมให้เพิ่มวิทยาฐานะของตนเอง 4. จัดทำแผนการส่งเสริมวินัย และการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ ร่วมจัดทำคู่มือข้าราชการครู มีการจัดดำเนินการแผนการส่งเสริมวินัย และการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ครู และบุคลากรทางการศึกษา การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพด้านที่ 2 การดำเนินกิจกรรม การส่งเสริมให้ครูบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ ดำเนินการแผนงานโครงการหรือกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาด้วยวิธีการที่หลากหลาย สอดคล้องความต้องการจำเป็น มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ติดตามและประเมินผลการพัฒนา และนำความรู้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนและการปฏิบัติงานในหน้าที่ ส่งเสริมการอบรมออนไลน์ และอบรมต่างๆที่ส่งเสริมวิชาชีพให้กับคุณครูและบุคลากร การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ด้านที่ 4 การบริหารงานทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน มีการดำเนินการด้านที่ 1 การดำเนินกิจกรรมการบริหารงานทั่วไป การดำเนินกิจกรรมการบริหารงานทั่วไป มีการดำเนินการดังนี้ 1. จัดทำแผนการบริหารงานทั่วไป ดำเนินการร่วมจัดทำแผนปฏิบัติการและโครงการของงานบริหารงานทั่วไป 2. ดำเนินการตามแผนการบริหารงานทั่วไป มีการนิเทศการเตรียมความพร้อมของบริเวณอาคารสถานที่ห้องเรียนภายในโรงเรียน กำกับดูแลติดตามความสะอาดบริเวณของอาคารเรียน 3. มีการบริหารงานธุรการสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา 4. มีการจัดทำแผนการใช้อาคารสถานที่ 5. ดำเนินการตามแผนการใช้อาคารสถานที่อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด มีการดำเนินการนิเทศกำกับติดตามดูแลการใช้อาคารสถานที่ การบริหารงานทั่วไปและการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน ด้านที่ 2 การดำเนินการให้สถานศึกษามีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน การดำเนินการให้สถานศึกษามีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน 1. สถานศึกษามีการวางแผนโครงการหรือกิจกรรมที่ปฏิบัติงานร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน 2. สถานศึกษาจัดทำแผนโครงการหรือกิจกรรมที่ปฏิบัติงานร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน มีการดำเนินการร่วมประชุมกับคณะกรรมการสถานศึกษาในการวางแผนการจัดกิจกรรมร่วมกัน 3. สถานศึกษาดำเนินการตามแผนโครงการหรือกิจกรรมที่ปฏิบัติงานร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน มีการดำเนินการจัดกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ ร่วมกิจกรรมตลาดนัดพอเพียง 4. สถานศึกษาได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชนในการพัฒนาสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนตามศักยภาพ 5. จัดทำรายงานการดำเนินการและมีการรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง มีการดำเนินการจัดทำรายงานผลการดำเนินการเป็นข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียน ประชาสัมพันธ์การดำเนินกิจกรรมต่างๆ เช่น เว็บไซต์โรงเรียน สรุปกิจกรรมโรงเรียน ป้ายประชาสัมพันธ์ ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตามตัวชี้วัดของนางพรทิพย์ ศรีสุข ตัวชี้วัดที่ 2 ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ หรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการวางแผนและกระบวนการทำงานที่มีความเหมาะสม และสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ตามจุดเน้นกระทรวงศึกษาธิการข้อที่ 1 การพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ นักเรียนทุกคนทุกระดับชั้น มีสมรรถนะสำคัญตามหลักสูตร มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 3R 8C การพัฒนาและเสริมสร้าง ICT เพื่อการเรียนรู้ โรงเรียนมีการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย นำไปใช้ในการสืบค้นหาความรู้ด้วยตนเอง เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต เช่น การจัดการเรียนการสอนผ่านโทรทัศน์ ไลน์ และ DLTV เป็นต้น พัฒนาการอ่านและการเขียน นักเรียนแต่ละระดับชั้น อ่านออกเขียนได้ อ่านคล่อง เขียนคล่อง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อ่านออกเขียนได้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ถึง 6 อ่านคล่อง เขียนคล่อง ผู้บริหาร ครู ร่วมมือกับผู้ปกครองด้วยการแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน จุดเน้นกระทรวงศึกษาธิการ ข้อที่ 2 การพัฒนาการศึกษาเพื่อความมั่นคง คุณธรรมศีลธรรมนำการศึกษา โรงเรียนจัดกิจกรรมคุณธรรมนำความรู้ นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกฝังคุณธรรมพื้นฐาน 8 ประการ มุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนเป็นคนดีมีความรู้ อยู่อย่างเป็นสุข จุดเน้นกระทรวงศึกษาธิการข้อที่ 3 การสร้างความสามารถในการแข่งขัน พัฒนาโรงเรียนสู่ความเป็นเลิศแบบก้าวกระโดด พัฒนาผู้เรียนสู่มาตรฐานความเป็นเลิศ เสริมสร้างศักยภาพของโรงเรียนเพื่อพัฒนาให้ก้าวไปสู่ความเป็นเลิศด้านวิชาการ มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 จุดเน้นกระทรวงศึกษาธิการข้อที่ 4 การสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา โรงเรียนมีการจัดทำโครงการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีการจัดทำแผนปฏิบัติการในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จุดเน้นกระทรวงศึกษาธิการข้อที่ 5 การจัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Resource Office จัดอาคารสถานที่ที่สะอาดร่มรื่นสวยงามปลอดภัย โรงเรียนมีการจัดทำโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์และพัฒนาอาคารสถานที่ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ทันสมัย ผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา เป็นคณะกรรมการการจัดการเรียนการสอนแบบไตรสิกขา ศีลสมาธิปัญญา ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตามตัวชี้วัด นางพรทิพย์ ศรีสุข ตัวชี้วัดที่ 3 ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษามีการบริหารจัดการสถานศึกษา ดังนี้ มีการปรับปรุงการสอน โดยประยุกต์ใช้วิธีการสอนแบบไตรสิกขา ศีลสมาธิปัญญา 1. การมีส่วนร่วมจากการทำแผนหลายภาคส่วน มีการดำเนินการโดยการมีส่วนร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 2. มีแผนการปฏิบัติงานที่ถูกต้องชัดเจน มีแผนการปฏิบัติงานในการนิเทศติดตาม การจัดการเรียนการสอน โดยใช้รูปแบบการใช้หลักไตรสิกขาของโรงเรียน 3. การดำเนินการตามแผนอย่างมีประสิทธิภาพ มีการดำเนินการโดยครูจัดการเรียนการสอนใช้หลักไตรสิกขา มีการปรับปรุงการสอนโดยใช้หลักไตรสิกขา การจัดการเรียนรู้ในใช้ในการนิเทศร่วมกัน หลังจากการเรียนรู้ สะท้อนผล การจัดการเรียนรู้แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ทำให้การจัดการเรียนรู้มีคุณภาพดียิ่งขึ้น 4. มีการกำกับติดตามตรวจสอบ มีการดำเนินการให้เกิดการเป็นไปตามเป้าหมายการจัดการศึกษา มีการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนตามหลักไตรสิกขา โดยใช้กระบวนการ PDCA ในการจัดการเรียนรู้ 5. มีการรายงานผลการปฏิบัติงาน มีการดำเนินการรายงานให้ครูที่ได้รับการนิเทศทราบเพื่อนำไปสู่การพัฒนาและปรับปรุง 6. มีการปรับปรุงแก้ไขและพัฒนา 7. มีผลงานที่เป็นแบบอย่างที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา โดยมีการดำเนินการการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนตามหลักไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญา โดยมีโครงสร้างดังนี้ 1. การออกแบบการจัดการเรียนรู้ร่วมกัน 2. การนิเทศ 3. การทบทวนการจัดการเรียนรู้ 8. มีการเผยแผ่ผลงาน มีการดำเนินการโดยโรงเรียนวัดผาสุกมณีจักรได้ร่วมนำผลงานในการจัดการเรียนการสอนรูปแบบหลักไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญา ร่วมจัดนิทรรศการเพื่อสนับสนุนการรับการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา การรายงานผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาครั้งที่ 1/2564 ของนางพรทิพย์ ศรีสุข ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ